เธอง่วงเลยอ่ะ
แล้วก็
เดินอยู่กลางลมฝน
ง่วงเลย ตื่นเช้ามากเลยเมื่อคืนก็นอนน้อย
แกแบบนี้นางไม่ตื่นแน่
เมื่อคืนกินเหล้ามา
เฮ้ย
ไม่ได้
นอนน้อยเมื่อคืนนอนตี 2
นอนน้อย ทำงานหนักทำงานใช่ไหม
ไม่ได้กินเหล้าง่วงมาก
แน่นอนว่า
เราต้องมาหาอะไร drink
เฮ้ย
นิดนึง
เฮ้ย
พูดถึงคำว่าริงเป็นน้ำผลไม้ไม่ได้แน่นอน
drink ไม่ได้ เอาเหรอ
จริงมันต้องเป็นแอลกอฮอล์เท่านั้นแหละตอนนี้
No
ก็คือ
คือถามว่าตื่นกันแล้วยังก่อน
ยัง
อย่างวันหยุดของเราเสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ย weekend
ก็ควรจะนอนอยู่บ้านเนาะกับ
ไป
ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้เหรอ
วันหยุดต้องออกมารีแลกซ์
อ๋อ
ตรงนี้เราอยู่ที่ไหน
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ไม่มีป้ายว่ะมึง
แกเราอยู่บางนา
เฮ้ย
ย่านบางนา
อยู่ดีๆก็มาโผล่ที่บางนา
เรามาไกล
ไม่รู้เรื่องมาก่อน
ปาฏิหาริย์
นี่ถอดแว่นคือจริงจังนะ
คือปลอมนะ
เป็นไปไม่ได้ เรามาอยู่ที่บางนาได้ยังไงเมื่อวานเราอยู่ที่กรุงเทพ
เราวับ แกใกล้ๆกันไม่ไกล
ใกล้ๆกันเหรอ
ไม่ไกล
ก็ในเมื่อง่วงๆอย่างนี้ในเช้าวันเสาร์แบบนี้เราก็ต้องมาอะไรมานั่งจิบกาแฟสัมผัสบรรยากาศอันอบอุ่นอันอบอวลไปด้วยความสุขและความปิติยินดีที่
จริง ดู
เหมือน
นี่
ซาบซึ้ง
ลูกรับปริญญา
ปริญญาเอาจริงๆคือมันเป็นวันหยุดแล้วทุกคนก็ต้องพยายามออกไปข้างนอกดังนั้นตรงนี้
ที่นี่มันทำไม
บางนามันสามารถที่จะมาได้แล้วมันมีคาเฟ่
เฮ้ย
ที่น่ามามากเพราะว่าบรรยากาศดี
เฮ้ย ไม่น่าเชื่อ
ใช่ถ้าอยากหาคาเฟ่ดีๆฉันคิดว่าตรงนี้คือที่ดีเป็นสายมัน
ใช่
E-Commerce ที่ แม่ค้าออนไลน์หรือว่าเป็นคนที่ชอบกาแฟ แต่ออกตัวก่อนฉันไม่ทานกาแฟนะ
ฉันนั้นเป็นคนกินกาแฟทุกเช้าถ้าเช้าไหนไม่ได้กินกาแฟก็จะเป็นอย่างเมื่อกี้เลยก็คือ
มาดูของฉันสิฉันไม่ทานถ้าฉันไม่ทานแล้วมาเจออะไรอย่างนี้จะเป็นยังไง
มันมีความดีงามยังไงก็คือที่นี่นะก็คือเป็นอะไรวะ
มันเป็นเหมือน working space ให้ทุกคนมีกาแฟมีทุกอย่างคือดีเลิศจบครบที่เดียว
คิดว่าวันนี้เนี่ยเพิร์ทจะเปิดใจกับการกินกาแฟหรือไม่
เปิดใจแน่เพราะตอนนี้เตรียมใจมาแล้วว่าจะเจอกาแฟอะไร
ทานโทษนะกินกาแฟต้องเตรียมใจเลย
แกฉันเป็นคนไม่ทาน
ไม่ทันเลย
ไม่ทานเลยและนี่คือ my first time เขาบอกที่นี่ของมันดีถ้าของมันดีเราก็ควรที่จะลองถูกไหม
และที่นี่ก็คือ
ที่นี่คือ FREIGHT SPACE จ้า อยู่ใกล้ๆกับ Maple Hotel หรือว่าจะเป็น
โรงแรมเมเปิล
ในพื้นที่ของบริษัทอะไร
ของ บริษัท Profresh คล้ายๆ cargo ที่คอยรับส่งสินค้าต่างๆเข้าออกต่างป่ระเทศก็คือเป็นเหมือน
ใช
shipment ส่งของนั่นนู่นนี่ไม่แปลก
เป็นเกี่ยวกับโลจิสติกเนาะ
ใช่เกี่ยวโลจิสติก
การขนส่งต่างๆ
ดังนั้นเลยตอบสนองสำหรับ E-Commerce ในช่วงนี้แล้วก็ดี
แต่ว่าเราจะไม่ได้มาเล่าเรื่องของ
แน่นอน
shipment ต่างๆ
ไม่ได้
ใช
เพราะว่าคน่
ไม่ได้
ค่อนข้างไม่มีความรู้
แน่นอนว่าวันนี้เรามารีวิวกาแฟและของกินเท่านั้นจ้ะก็คือไม่ได้กินกาแฟมาเลยตั้งแต่เช้าทั้งข้าวทั้งกาแฟวันนี้คือไม่ได้กินเลย
ข้าวก็ไม่ได้กินด้วยหมูปิ้งคืออะไร
ข้าวก็ไม่ได้กินด้วย หมู
หมูปิ้ง นี่คนเราอะ
หมูปิ้ง
การแสดงเราไม่ได้พักก่อนตื่นต้องกินกาแฟ
การแสดงเหรอมึง
พร้อมนะ
พร้อม
ไปชิมกัน
ไปกันเลยจ้า1 2ไป
ไปไหนอะ
ฮะ
เอ้าไม่ได้
ชิมกาแฟ
เดี๋ยวเราจะมาเริ่มชิมกาแฟกัน เห็นบอกว่าวันนี้ทางร้านจะมีให้ชิมเป็นแบบ100 เมนู
ก็
กาแฟล้วน
ไม่ต้องนอนแล้ว
ไม่ต้องนอนแล้ว
โอเคพอมากเพราะว่าเมื่อกี้ไม่ได้กินอะไรมากันเลย
แล้วบนโต๊ะคืออะไร
ดำดื่ม
ก่อนอื่นถามก่อนอย่างเนยคนที่กินกาแฟอยู่แล้ว
กินกาแฟอยู่แล้วทุกเช้าก็คือปกติแล้วจะกินพวกลาเต้หรือว่าเป็นกาแฟแบบกาแฟนมทุกอย่างจะไม่ค่อยกินกาแฟแบบกาแฟเพียวอย่างเงี้ยจะไม่ค่อยเพราะว่ามันรู้สึกแรงไปเป็นคนชอบกินอะไร soft ๆอย่างเพิร์ดก็คือยังไง
100% เลย
100% ก็คือกิน
ไม่ดื่มเลยนี่คือครั้งแรกฉันบอกเลยฉันต้องแบบว่าเปิดประสบการณ์
ไม่ดื่มเลยคือไม่เคยลองมาก่อน
ไม่เคยเข้าผับเข้าร้านเหล้าอะไรมา
ไม่ร้านเราก็เคยไม่กินกาแฟเนาะ
คนละอย่างคนละดื่ม
กาแฟที่เคยกินเลยไหม
เคยตอนเด็กๆเป็นแบบว่าแอบจิบชิมความอยากรู้อยากเห็นของพ่อแม่
ความแบบ
เป็นเอสเปรสโซ่ครั้งแรกและครั้งเดียวของฉัน
ก็เลยรู้เรื่อง
ถูกแต่ครั้งนี้ฉันจะเปิดใจมากขึ้นจะได้รู้เรื่องสำหรับคนที่ไม่ทานกาแฟมานี่จะได้รู้ว่ากาแฟนี่เขาก็
เป็นยังไงบ้าง
บ้านเปิดร้านกาแฟแต่ว่าไม่กินกาแฟ
งงมากเรื่องนี้คืองงมากที่บ้านคือเปิดร้านเหรอแบบร้านกาแฟเลยเหรอ
กาแฟเป็นกาแฟดริปแต่ว่าเราจะใช้แบบว่าเขาเรียก feel อะไรเหมือนชิมง่ายๆอะไรเงี้ย drip ด้วยตัวเองแล้วก็ลูกค้าก็มาง่ายๆซึ่งถามว่าลูกค้าตอบฉันตอบได้ไหมฉันก็ตอบไม่ได้
เป็นประมาณสภากาแฟอย่างงี้บ้าง
แบบ
ใช่ feel เหมือนสภากาแฟ
สภากาแฟ
เก่ามาก
ห้องส่งเมื่อกี้เลย
แต่คือนั่นคือ feel แบบว่าบ้านๆแต่ถ้าเราเข้าเมืองกรุงคาเฟ่คือสิ่งที่ตอบโจทย์
จริง
สำหรับคนที่จะลองถูกไหมถ้างั้นเอาง่ายๆ
เอามาอย่างละ10เลยได้ไหม
นี่คือ
ใจเย็น
ชิมเหรอ
เขาเรียกว่าหิวน้ำ
หิวน้ำคอแห้งคนคอแห้งง่าย
ที่รู้ถ้างั้น part ของกาแฟฉันจะให้ main หลักไปอยู่ที่เน
เพิร์ดมันเป็นสิ่ง
เนจะได้ตอบได้แต่ฉันจะเป็น part ของคนที่ไม่ทานกาแฟแล้วบรรยายว่ารู้สึกยังไงอย่างนี้ดีกว่า
แก้วแรกเป็น
slow motion
เฮ้ยเราเก็บแก้วเราก่อน
hot latte ลาเต้ร้อน
เป็นคนหนึ่งที่ไม่ทานกาแฟแต่ชอบดูการทำอาร์ตลาเต้มาก
มันเพลินปกติแล้วถ้าช่วงเช้าก็จะกินลาเต้ร้อนมันก็ตอบโจทย์อะเนาะว่าสิ่งนี้จะเป็นของใครในช่วงท้ายอะเนาะเพิร์ดไม่พูดพร่ำทำเพลงเนาะเราเริ่มจากที่ด้านหน้าก่อนเป็นรูปม้าน้ำลองดู
ม้าน้ำภาษาอังกฤษคือ
Seahorse ยับ
อ่ะ
เอาเลยนะ
แต่เขาบอกว่าการทานลาเต้ที่ดีคือต้องแบบถ้าน่ารักกรุบกริบ
ใช่
เขาปากปะ
ต้องมีขอบปากด้วยเหรอ
ต้องให้คนมา
ถ้ามีขอบปากต้องมีคน
เดี๋ยวเราจะเชิญคุณพี่รปภเข้ามา
จะได้ชิมยัง
อ่ะชิมเลย
ถ้ามือสั่นไม่ต้องตกใจนะ คือเป็นคน
เพราะว่าตื่นเต้น
ไม่เป็นคนมือสั่นปกติ มาแล้วไง
ร้อนปะ
หอมไหม
หอมกลิ่นหอมแบบอ่อนๆแล้วก็มีกลิ่นแบบน้ำตาลน้ำตาลแบบจางๆเอาแล้วนะ
ปากสั่นกันแล้วเนี่ย แกก็เลยอยู่
เป็นยังไงรสสัมผัส
เฮ้ยขออีกทีนึง
ได้ไม่รู้รส
ฉันว่าติดใจแล้วแหละ
ฉันว่ากระหายน้ำแหละ
ขออีกที
เอาอีกทีอีกที
ขออีกที <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นรสอ่อนแล้วก็ละมุนลิ้นรู้สึกเค็มๆปลายๆด้วยอ่ะอันนี้ไม่รู้เป็นเพราะอะไรเป็นเพราะลิ้นฉันหรือเปล่าไม่รู้มันเรียกว่ารสเค็มหรือเปล่าหรือว่าเป็นรสแปลกมากเลยขออีกทีแล้วกันนะ
ฉันว่านะช็อตเนี้ยนางยกไปเลยหนึ่งแก้ว
เริ่มไม่ใช่เค็มแล้วจริงๆอันเนี้ย
อ่ะถ้างั้นฉันขอเดารสชาติฉันขอเดา
เดา
คนไม่ทานและฉันเดาจากที่แบบว่าเคยเห็นมาในตามแบบคลิปต่างๆฉันคิดว่ามันจะต้องหนักไปที่ทางนมครีมซึ่งนมกับครีมมันจะมีที่แกบอกรสชาติมันออกเค็มอาจจะเป็นเพราะว่าส่วนหนึ่งในนมกับครีมอ่ะมันจะมีรสชาติแบบว่าเค็มนิดนึงอยู่แล้วฉันไม่รู้นะอันนี้ความรู้สึกฉันนะแต่อยากจะถาม
ใช่ เฮ้ยด้วยความรู้
แต่ฉันรู้สึกจากที่ฉันเป็นคนทำอาหารหนึ่ง
อันนี้เพิร์ดลองได้เพิร์ดได้จะกินได้เพราะว่ามันไม่ได้เข้มแบบพวกเอสเปรสโซ่หรือว่าแบบกาแฟแบบแรงๆลองดูก่อน
คือกลิ่นอ่อนแต่หอม มันไม่ใช่กลิ่นชวนปวดหัว
ใครมันกินเลอะขอบแก้วเนี่ย
แปลก
ไม่เราจินตนาการรสชาติอะคือกาแฟจริงๆมันก็ขมใช่ไหมแต่มันไม่ได้ขมถึงขั้นที่ฉันกินไม่ได้คือนี้สำหรับคนที่กินไม่ได้กินได้ผ่านหนึ่งสำหรับคนต้องการ feel light ๆแบบนั่ง chill ๆได้
ก็ถือว่าเลิศอยู่
ใช่เลิศ
ตอบโจทย์ว่า
คนไม่ทานทานได้
อีกสักอึกหนึ่ง
แกมันมีหลายเมนู
งั้นเก็บไว้ให้ฉันแล้วกันเนาะ
แกต้องเข้าใจฉันหน่อย
มาถึงเมนูต่อไปแล้ว
จริงหลังจากผ่านเมนูร้อนไปแล้ว
กาแฟส้ม
ไอซ์โบยามาเลยเฮ้ย
ฉันชอบการแบ่ง layer มันสวยอย่างแรกนะมาคาเฟ่อะถ่ายรูป
จริง
แล้วคือแก้วมาลักษณะนี้
มาขนาดนี้ก็ต้องถ่ายรูปถูกไหม
ถูกต้อง
เพราะฉะนั้นมันก็ต้องมีความเก๋มีความสวยมีความแยก layer อย่างน้ำแข็งธรรมดาไม่ได้นะจ๊ะก็ต้องเป็นไอซ์โบ
ทำไมต้องเป็นไอซ์บอลด้วย
เพื่อความเก๋ไงคนมาก็อยากพาคาเฟ่แบบถ่ายรูปสวยๆปะอยู่ดีๆถ้ามีแบบเฮ้ยไอซ์บอลมาแล้วก็
บลันดี
สวยปะ
อีกข้อหนึ่งของมันก็คือจะช่วยรักษารสชาติ
ใช่
แต่ไม่ใช่แค่ไอซ์บอลคือที่นี่อ่ะเขามีน้ำแข็ง3ประเภท อันนี้คือไปตะลุยถึงในบาร์
สืบมาแล้วเรียบร้อยอ่ะอย่างแรกก่อนก็คือ
อันแรกตรงนี้เป็นไอซ์บอลก็คือเป็นน้ำแข็งก้อนกลมๆหนึ่งคือรักษารสชาติแต่สิ่งที่เขาใส่ใจของร้านเนี้ยเขาเห็นว่ามันเหมือนเรามานั่งร้านอ่ะใครก็อยากได้ความเก๋ความสวยปะก็เลยเลือกเป็นไอซ์บอล จริตจริตดีแค่นั้นแหละแบบที่สอง
แบบที่สองคืออะไร
แบบเหลี่ยม อันนี้เขาทำเอง
เป็นเครื่องที่นำเข้าจากญี่ปุ่นเลย
เป็นเครื่องที่นำเข้ามา แล้วทำไมต้องใช้น้ำแข็งเหลี่ยม เพราะว่ามันเก็บรักษาระยะเวลาในการละลายได้นานกว่าละลายช้าอ่ะพูดง่าย
อย่างเช่นน้ำแข็งแก้วปกติที่เรากินทั่วไปที่เป็นเมนูน้ำแข็ง
เหมือน
อย่างนี้
เปล่าหรือว่าเป็นไอซ์ทีหรือว่าเป็นเหมือนพวก soft drink
อืม
ทั้งหมดจะใช้เป็นน้ำแข็งเหลี่ยม
อืม
แบบสุดท้าย
จับหลอด
ยังยังยัง
แบบสุดท้าย
เป็นน้ำแข็งแบบน้ำแข็งแผ่น
บาง
คือมันจะบางกว่าง่ายต่อการปั่นอันนั้นคือละลายง่าย
ๆซึ่งเขาจะไม่เอามาทำในเครื่องดื่มปกติ
ใช่แต่นี่คือพอเราปั่นอะมันเริ่มระยะเวลาในการปั่นแล้วมันจะเก็บคงสภาพไม่ให้มันละลายเป็นน้ำประมาณนี้
ก็คือมี 3 แบบเลยที่ร้านนี้ เข้ามาคาเฟ่ไม่ใช่แบบมานั่งกินน้ำแข็งแบบเดียวกันหมดไม่ใช่ ที่นี่เขาคิดมาแล้ว
อยากชิมยัง
อยากแล้วล่ะพูดจบยังอ่ะเพิร์ด
เราค่อยพูดถึง
But I have question จ้ะฉันอยากรู้ว่าการทานอย่างนี้
เออ
ต้องเริ่มจาก
เขาต้องเริ่มรับรสอะไรก่อน
layer ล่าง
จริงๆอ่ะ
บนหรือ
เวลาปกติแล้วเวลาดื่มข้างล่างมันจะค่อยๆเอียงขึ้นมาด้านบน เพราะฉะนั้นมันจะดื่มข้างบนกับข้างล่างไปได้พร้อมกัน แต่ถ้าเป็นหลอดใช่
ก็รับรสกาแฟก่อน
คอยเช็คกับบาริสต้าตลอด
เฮ้ยนี่คิดว่า
ถูกไหมคะ
นี่คิดว่าพูดมั่วๆเหรอ
ดูมีความรู้
ดูรู้กัน
ไม่ธรรมดาคืออันเนี้ยเขาใช้น้ำ
เฮ้ย เปรี้ยว
น้ำส้มไทย
ใส่น้ำผึ้งใส่น้ำผึ้งใส่น้ำผึ้งจากตลาดเลยคุณพี่บอกว่า
ของไทย
เออ
เมล็ดกาแฟก็ของไทย
ใช่จากทางภาคเหนือเลยทีเดียว พูดไปเรื่อยๆเพิร์ดพูดไปเรื่อย
เขาใช้ของไทยก็คือตอบสนอง need คนไทย เขาบอกว่าอะไรนะทำไมถึงมีเมนูนี้ขึ้นมา
ๆ เพราะว่าอันเนี้ยเป็นเมนูที่เหมาะกับการดื่มตอนเช้า คนไทยจะชอบแบบว่าเวลาดื่มเช้าๆเนี่ยคนทำบางทีก็อยากดื่มกาแฟหรือว่าอยากดื่มน้ำส้มให้รู้สึก fresh fresh ไงทีนี้เขาก็เลยเอามา mix กันเพื่อที่จะได้ดื่มทั้งกาแฟแล้วก็น้ำส้มไปในทีเดียวกัน ทางนี้เราก็กาแฟเนี่ยก็จะเป็นกาแฟแบบเปรี้ยวๆ ซึ่งปกติแล้วกาแฟอ่อนๆมันจะเปรี้ยวอยู่แล้วใช่ไหมเพราะมันเป็นผลไม้เนาะพอมากินกับน้ำส้มมันก็จะ mix and match กัน
ความรู้เราวิชารู้คือเมล็ดกาแฟมันมีรสเปรี้ยว
อืม
แต่มันผ่านกรรมวิธีต่างๆ การคั่วการอะไรต่างๆ มันถึงเปลี่ยนเป็นรสชาติขม
อันนี้นี่ถูกต้องไหมฮะ
แต่บางที่ก็ยังมีเปรี้ยวใช่ไหม
อ๋อเช็คเช็ค
เช็คเช็คเช็ค
เมื่อกี้ที่เธอชิมไปตอนที่ยังไม่ได้ผสมกันมันรสชาติเป็นยังไงบ้าง
ข้างบนเปรี้ยว
เปรี้ยวแต่ข้างบนเลยเหรอ เปรี้ยวแต่ตรง layer แรกเลย
ใช่
อันนี้ถ้าเป็นหนูสำหรับคนไม่กินนะคะ ควรเริ่มยังไงดี mix ใช่ไหมงั้นขออนุญาต mix เลยเนาะ
ได้ mix เลย
เฮ้ยทีมไทยเหยยเหยเยอะ
ความสวยนะน้อง
ได้ไหมอ่ะถูกไหมอ่ะถูกไหมพี่เขาขำมาเราเก่งอ่ะเราไม่กินกาแฟเราไม่รู้อ่ะนี่ mix แล้วนะ
อ่ะลองชิมซิรสเป็นอย่างไร ยิ้มอีกแล้วยิ้มอีกแล้ว
อันนี้คนไม่ทานชอบแก้วนี้ขอได้ไหม
แป๊บนึงเมื่อกี้กินแยก layer ไง
ลองแบบ mix อันนี้ไม่รู้ตอนที่แบบแยกอาจจะแบบได้กลิ่นของความเป็นกาแฟชัดกว่า อ่ะสำหรับคนที่ชอบคอกาแฟอาจจะชอบในแบบไม่ต้อง mix แต่สำหรับฉันอะชอบแบบนี้
ดีอะเหมือนแบบกินสมูทตี้แต่มันจะไม่เข้มแบบว่าไม่กาแฟจัดไป มันก็เป็นการผสมแบบถือว่าลงตัวเหมือนกันนะ
ที่นี่เขาใช้เป็นน้ำส้มที่ใช้แบบวิธีการ cold press หรือว่าเป็นการ สกัดเย็น ซึ่งมันจะรักษาคุณภาพอันนี้นะจาก basic พื้นฐานทั่วไปเหมือนการทำน้ำผักผลไม้อะ ถ้าใช้ cold press มันจะรักษาเหมือน
สารอาหาร
สารอาหาร
วิตามิน
nutrition ต่างๆ คือมันจะดี แล้วมันดีต่อร่างกายของเราตอนเช้าอะได้อะไรอย่างเงี้ยคือเลิศถูกไหมคะ
จริง
เห็นไหม
ใช่ไหม
เพราะฉะนั้นก็เก็บไว้ฝั่งฉันก่อนแล้วกันเนาะ
ไม่ฉันขอเลยฉันว่าฉันจะเปลี่ยนมากินกาแฟได้นะจากถ้าเจออย่างเงี้ยฉันเปลี่ยนมากิ
ได้นะ
มาต่อกันที่ตัวที่สาม
ตัวที่สามก็เป็น signature เหมือนกัน
แค่เปิดเมนูมา <laughs> ก็ตื่นตาตื่นใจแล้ว เพราะว่าเป็นมะพร้าวทั้งลูกเลย
แต่เขาบอกว่ามันมีสองแบบ
ปกติ
อันนี้ของฉันเป็นมะพร้าวอ่อน
ของฉันเป็นมะพร้าวแก่
จะหันไปทางเพิร์ดสิ
คือ
ขอโทษขอโทษ
แต่คือเขาบอกว่าด้วยความที่มะพร้าวอ่อนกับมะพร้าวแก่มีความแตกต่างกัน ถ้าเป็นมะพร้าวอ่อนคือจะมีรสชาติที่หวานน้อยกว่า แต่จะมีเนื้อ texture ที่มันนุ่มนวลแล้วก็เหมือนเรากัดกินง่ายกว่า
ใช่ และซึ่งมะพร้าวของที่นี่ก็คือนำเข้ามาจากต่างจังหวัด ก็คือจังหวัดสมุทรสงครามนั่นเอง
ก็คือเป็นเหมือนการช่วยเกษตรกร
ใช่
ส่วนใหญ่เมื่อกี้น้ำส้มก็เป็นส้มในไทย อันนี้ก็จะเป็น
ซื้อได้จากตลาด
ใช่ เพราะว่าร้านนี้ซื้อของจากเกษตรกรไทยซะส่วนใหญ่ เพราะว่าจะไม่มีพวกเบอร์รี่หรือว่าอะไรจะเป็นผลไม้ไทยเท่านั้น อ่ะเพิร์นเริ่มก่อนว่ามะพร้าวของเราสองคนต่างกันยังไงก่อน
เขาบอกว่าเริ่มจากชิมน้ำมะพร้าวแล้วค่อยตามด้วยช็อตใส่ลงไปเดี๋ยวลองชิม
มะพร้าวอ่อนจะทำอะไรอ่ะ
อยากชิมเรา
ใช่คือมะพร้าวอ่อนก่อน
เฮ้ยชิมชิมเพิร์ดเพิร์ดบอกก่อน
ตัวก่อน ฉันเป็น coconut freak คือ
Coconut lover
เออประมาณ
เป็นภาษาไทยของ coconut freak
ฉันชอบมากขึ้นชื่ออยู่แล้วมะพร้าวไทย เราคุ้นชินกับรสชาติ มีความหวานอร่อย อยู่ในตัวคือกลมกล่อมอยู่แล้วต่อมาลองชิม เขาบอกว่าของเนยจะหวานกว่านะมะพร้าวแก่จะมีรสชาติหวานกว่า
อืมดี
ขอชิมมะพร้าวหน่อยสิ
แลกกันชิมมะพร้าวก่อน อันนี้หวาน อันนี้หวานหวานมาก แบบสดชื่นเลยอ่ะ เหมือนไปเที่ยวทะเล
ปูเข้าอะไรหรือเปล่า
เลยปะ
นี่มันแตกต่างจริง
เฮ้ยแตกต่าง
เราสลับไหม
ไม่
สลับเถอะ
ฉันชอบของฉัน
แก
ฉันชอบของฉัน
อ่ะเดี๋ยวเรามาลองใส่
ใส่ช็อตกาแฟ
เนาะกาแฟตรงนี้เป็นเอสเปรสโซ่
ก็เหมือนกับตัวที่เป็นกาแฟส้ม
ใช่
แต่ว่าเขาจะใส่เป็นน้ำแข็งเข้ามานิดนึงเพราะว่าจะได้ไม่ร้อนเกินไป พอมันเจอกับตัวของน้ำมะพร้าวอ่ะรสชาติจะได้ไม่เสีย
อ่ะโชว์นิดนึงละกัน เปิดหน่อย
แต่ชอบความ create ที่นำมาทั้งลูกนะ
อ่ะพันละ พร้อม
ปึ๊บ
เทแบบภาพที่ใช้เพื่อการโฆษณา
ภาพที่ใช้เพื่อการโฆษณาเหรอ
กาแฟ
เธอต้องเทจากข้างบนลงมานะเพิร์
แกไม่ใช่ชาชักปะวะ ไม่ต้องสูงขนาด
นิดนึงนิดนึงให้มันไหลระวังนิดนึง
อันนี้คือจริง ๆ ต้องใส่หมดไหมคะ หรือว่า up to you แล้วแต่คนชอบ แล้วแต่เนาะงั้นฉันใส่หมดเลยแล้วกันเนาะ
เออ
มันจะได้ตาม
เสร็จปุ๊บ
ฉันคิดว่าสิ่งที่เขาให้มาคือมันเป็นสัดส่วนที่เขาชอบอยู่แล้วอะตอนนี้ในใจกลัวอะไรวะกลัวน้ำแข็งร่วงมากร่วงได้ใช่ไหม
ก็เอาแก้ว ยัดลงไป
จะกระเด็นนิดนึง
เออ
กระเด็นแล้ว ขอลองบ้าง
ไปน้องนีทีบ้างเอ้ยเอ้ย
นิดนึงนิดนึง
เป็นคนยังไง
ขอโทษขอโทษขอโทษจริง ๆ ต้องขอโทษจริง ๆ ต้องขอโทษจริงๆนะฮะคือไม่ได้ตั้งใจจริงๆ เป็นคนมือสั่นเป็นปกติต้องขอโทษจริงๆ ฉันขอเป็นตัวแทนของลูกค้าที่เป็นคนมือสั่นเป็นปกติอยู่แล้ว เวลามากินก็อาจจะทำหก เพราะฉะนั้นเวลาใครมากินก็เทระวังระวัง
อันนี้ให้ช้อนพวกคนถูกปะ
ช้อนไว้ตักหลอดคนก็ได้ ไว้ตักเนื้อ
โอเคโอเคคนไปแล้วนี่
หรือว่าต้องปิดฝาแล้ว shake มันเดิม
เฮ้ย
ไม่ดี
เอาไม่ได้เหรอ
เริ่ม
เริ่ม พูด
ดี ถ้าเป็นคนที่ชอบกาแฟแบบไม่ขมมาก ก็จะถูกใจสิ่งนี้ เพราะว่ามันหวานโดยไม่ต้องแบบใส่น้ำตาลอ่ะ คือเป็นคนชอบไม่ขมมาก ก็จะชอบสิ่งนี้ไง เพราะมันเหมือนใส่น้ำตาลเลย แต่ซึ่งไม่ใช่ไง มันคือน้ำมะพร้าว ก็ถือว่าแบบ
ขอชิมก่อน
เฮ้ย
อันนี้ก็รีบเหลือเกินอ่ะฉันอยากชิมอ่ะ
ของเพิร์ดล่ะแล้วของเพิร์ดเป็นยังไง
ของเพิร์นนะหนึ่งเมื่อกี้น้ำมะพร้าวมันแตกต่างกันอยู่แล้ว พอเราใส่กาแฟไปอะรสชาติที่ได้มันก็แตกต่างกันสำหรับคนไม่ทานกาแฟทานได้ ไม่ได้ขมมาก
เสร็จมันอีกแล้ว
ยังมีรสชาติของความเป็นมะพร้าวแต่ว่ามะพร้าวไม่ได้จ๋ามากนะ แต่คือได้กลิ่นอายของความเป็นมะพร้าว
เหมือนเราเทกาแฟลงไปแล้วมัน balance นี่
ใช่ แต่ฉันอยากชิมของนี้เพราะฉันคิดว่าของเนน่าจะมีรสชาติที่หวานกลมกล่อม
หน้าเขาไม่ค่อยเต็ม
ไม่เนเธอต้องยอมฉันแหละ
แล้วกันชิม แต่มันต้องวนกลับมาเนาะ เออ
ไม่ชัวร์ได้ปะไม่ชัวร์ได้ไหมวะ
ขอโทษขอโทษ
เนก็เป็นสุภาพบุรุษเหมือนกันนะ
จริง
เป็นไง
อ๋อโอเค
เอ้าอ๋ออยากกินเฉย
เฮ้ยด้วยความที่ของเพิร์ดมันเป็นแบบมะพร้าวอ่อนกว่า เพราะฉะนั้นรสชาติมันจะแบบ
มันกาแฟจะชัดกว่า
ใช่ คือออกรสเป็นผลไม้มากกว่าที่จะเป็นอันเนี้ย get ไหมคืออันเนี้ยมันจะหวานแบบหวานฉ่ำ
ถามว่าในลักษณะของคนไม่ทานทานได้ทั้งคู่
ๆแต่ในลักษณะของคนที่ชอบนั้นก็คือชอบอันนี้มากกว่า
ใช่
เป็นคนชอบกินหวานนะคะ
ตอนนี้มาต่อที่เมนู
เป็นกาแฟดริป
ตรงนี้มีอุณหภูมิอะไรแตกต่างเนี่ยบ้างคะของตัวกาแฟ
อุณหภูมิน้ำเราจะใช้เป็น 94 องศา
94 ครับ
ๆเดี๋ยวตอนนี้พี่เขาอาจจะต้องใช้สมาธินิดนึง
เริ่ม
โอเค ตรงนี้คือพี่เขาใช้ในการแบบว่าโฟกัส
คือมันต้อง
ลักษณะ
คือแบบจะให้คนทั่วๆไปมาแบบมานั่ง drip เองอะไรอย่างเงี้ยคือก็ไม่ได้นะ
และ drip คือตรงนี้แตกต่างจากที่อื่นตรงที่ว่าตอนนี้เขา drip บนน้ำแข็งจะมีความ light กว่า
แล้วก็หอมกว่าทานง่าย
ไออเมริกา
ไออเมริกาโน่แล้วก็ตรงนี้ใช้เป็นกาแฟเอธิโอเปีย
อืม
ที่จะนำเข้ามา ตรงนี้เป็นเหมือนเป็นเมนูเดียวใช่ไหมคะที่จะใช้เป็น
ตัวเอธิโอเปีย
เราเปลี่ยนเป็น
อ๋อเปลี่ยนไปด้วย ตรงนี้ทำไมเราถึงเลือกเป็นของเอธิโอเปียคะ
เพราะว่ามันมี character ที่ชัดเจน
character ชัดเจนแล้วก็เหมือนเมื่อกี้
แล้วก็ฮิตด้วยในหมู่วัยรุ่น
อ๋อมีความฮิต
specialty
แล้วก็เหมือนเมื่อกี้พี่ดาวบอกมาว่าจะเป็นเหมือนมีกลิ่นอายของความเป็นดอกไม้เบอร์รี่ก็คือทานไปจะติดติดไปแล้วแต่เนี้ยไม่รู้นะฟังมาเดี๋ยวเราดู
เดี๋ยวได้ดูแน่
เวลาชิม
อันนี้สอบถามได้ไหมครับทำไมต้องชั่งน้ำหนัก
คือสัดส่วนตอนนี้เราใช้เป็นผงกาแฟ 20 กรัม
20 กรัม
ก็น้ำอีก 300 กรัม
ก็คือต้องให้แบบในขนาดที่พอดี
คือเป็นแบบที่แบบคนกินได้
เข้าใจ
ถ้าใช้น้อยกว่านี้ก็คือ
ก็จะแรงไป
เข้มข้นไปใช่ค่ะ
อ๋อโอเคหอมอ่ะ
กลิ่นลอยมาแล้ว
เป็นความหอมที่แบบหอมนวลละมุน คือชอบการดูอะไรอย่างนี้มากมันเพลินมันเพลินดูได้
ว่าไม่ได้
แต่ในขณะที่แบบพี่เขาโฟกัสมาก
เขาต้องโฟกัส
แต่คือเราอะ enjoy การดู <laughs> chill
การดูอย่างเหมือนการ therapy อย่างหนึ่งอะแต่ว่านั่งดูเพลินๆฟังเสียงน้ำหยดฟังเสียงน้ำแข็งอะไรเงี้ย
มันต้องใช้ระยะเวลาเหมือนกันเนาะแบบเวลาทำตัวเมล็ดเอธิโอเปียจะใช้วิธีการหมัก การบ่มอย่างเงี้ย
การบ่มในน้ำก่อน
ใช่ซึ่งจะทำให้รสชาติมีความแตกต่างกัน
ใช่
กับตัวของเมล็ดกาแฟทั่วไป
เพอซึ่งตอนนี้เริ่มเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านกาแฟแล้วหลังจากได้รับ
คือเปิดร้านแล้วนะ
ทานโทษที่บ้านเปิดอยู่แล้ว
อย่าพูดอย่างตรงนี้ก็ใช้เป็นไอซ์บอล
แค่แก้วก็เก๋แล้วน้ำแข็งก็เก๋อีก
เรียบร้อย
โอเคก็คือตัวนี้จะ light กว่าเบากว่าเพราะว่าใช้ pressure ที่น้อยกว่า
ใช่แต่ว่า
ทำกินเองที่บ้านได้ด้วย
กาแฟดริปต้องเลือกระดับเป็นแบบระดับเป็นคั่วอ่อน
คั่วอ่อนเท่านั้น
เพราะว่ากาแฟที่คั่วอ่อนพวกรสชาติ flavor acidity จะค่อนข้างจะชัดกว่า
มันเป็นความรู้สึกที่ฉันทานแล้วมันออกเปรี้ยวๆ
เปรี้ยว
รู้สึกเหมือนกันไหม
เพราะว่ามันอ่อนมันก็เลยแบบมีรสของแบบความ fruity
มันเป็นรสชาติที่ฉันคุ้นเคยเพราะว่าหนึ่งที่บ้านฉันจะใช้วิธีการดริปเหมือนกัน มันทำให้รู้สึกว่าเบาๆไม่ได้หนักหน่วงสามารถทานได้ โอ้ใช่เหมือนกันจิบชา
เหมือนจิบชา
แต่ว่าจะมีรสชาติความขมขึ้นมานิดนึงแต่ถ้าเหมือนตัวที่ทานตอนก่อนหน้านี้ฉันทานเป็น Earl Grey จะมีความขมอยู่หน่อยๆแต่พอทานกับอันเนี้ยคือรู้สึกว่ามันไม่ได้รุนแรงเกินไป
ใช่
ทานได้ง่ายพอเหมือนเราทานตัวเนี้ยมันเรื่อยๆเหมือนเรานั่งอ่านหนังสือทำงานอีกอย่างหนึ่งคือตรงนี้พี่บอกว่ามันง่ายที่เราจะทำเองได้ที่บ้าน
ตื่นมาตอนเช้าเนี่ยเป็น activity
นั่งจิบกาแฟตอนเช้าเฮ้ยก็มีความเก๋เหมือนกันนะ
อย่าบอกนะจะซื้อเครื่อง
บ้า
วันนี้ยังไม่มีเวลานอนเลยนะ
สำหรับไม่ใช่คอกาแฟก็ทานได้นี่ครั้งแรกของฉันฉันทานได้ทุกคนทานได้ไม่ต้องกลัวครั้งแรกที่
เป็นไงแบบ
ตัวนี้ใช่ไหมกาแฟดริปรู้สึกว่าเราอมไว้ก่อนในลิ้นให้มันเหมือนปรับ balance ค่อยๆรับรู้รสชาติมันทำให้เราง่ายขึ้น ประหนึ่งจิบไวน์ไม่รู้ฉันอมไว้ปากแบบนึง
ขี้เมาแล้ว
เปลี่ยนมุมนิดนึงเพราะว่าแบบมุมเดิมมันซ้ำก็คือเมื่อกี้ผ่านกาแฟมาแล้วเนาะแล้วก็พักกาแฟบ้างเดี๋ยวคืนนี้จะนอนไม่หลับเอา
ที่นี่เขาเน้นกาแฟ แล้วก็
เป็นผลไม้ไทย ซึ่งตอนนี้ก็มี 2 อย่างเนาะเป็นสับปะรดเหมือนกัน ก็เป็นสับปะรดของไทยนี่แหละ อันนี้ก็จะเป็น cold press เนาะแล้วก็อันนี้เป็นสมูทตี้ งั้นขอเริ่มเลยแล้วกัน
ขอเริ่มเลย
โอเค สดชื่นอะมัน refresh เหมือนแบบอ่ะถ้าสมมติตอนนี้มาในช่วงบ่ายๆนะ เข้ามาในร้านคือตรงนี้แสงสวยมาก บรรยากาศข้างนอกอาจจะดูร้อน แต่มาข้างในอ่ะพอเราทานตัวที่มันแบบว่า tropical food อ่ะ มัน refresh ทุกอย่าง มันทำให้เราแบบว่ามี energy ทำงาน
ถูกต้องก็คือแบบตื่น ร่างกายตื่น ตื่นตาตื่นใจ
สมูทตี้ก็คือจะเป็นแบบว่าปั่นปรุงรสนิดหน่อยอะไรอย่างนี้ ส่วนเมนูที่เป็นสกัดเย็นก็คือจะเป็นน้ำจากผลไม้เปรี้ยวๆ
ใช่
ใช่ แล้วคือเนี่ยเป็นคนที่ชอบ
Cold press เหรอ
อ๋อชอบ cold press อยู่แล้ว เหมือนเราเป็นคนทานน้ำ
คือมัน healthy อะเนาะ
เออใช่ มันรู้สึกว่ามันลื่นสบาย
ใช่ คือจะบอกว่าสาย healthy เนี่ยดีมากเลยนะ cold press คือวิตามินมันอยู่ครบ แล้วก็มันได้ความเป็นผลไม้จริง ๆ อยู่ด้วย
แล้วก็ที่นี่จะใช้ผลไม้ของไทย
ใช่ ก็คือสนับสนุนเกษตรกรไทย
ใช่ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่นี่คือจะเป็นลักษณะเหมือนกาแฟก็ของไทย ผลไม้ก็ของไทย ดังนั้นอ่ะเราช่วยคนไทยด้วยกัน
ก็ช่วยเหลือกัน
เออใช่
ใช่
ยิ่งในช่วงแบบว่า pandemic เนี่ยคือสิ่งที่ดีที่สุด
เออ
คือการช่วยกันเองร้านนี้ก็ตอบโจทย์
เออฉันเป็นคนที่จิตใจดีทั้งหน้า
นะคะพอดีว่า
ถึงหน้าจะไม่ค่อยเท่าไหร่
ใช่จะบอกว่าแตกต่างกันด้วยนะ ตัวน้ำแข็ง อันนี้เหมือนที่บอกตอนแรกเป็นน้ำแข็ง fresh
ใช่
ไหมอันนี้จากที่สัมผัสเป็น ice ball รู้สึกว่าถ้าสำหรับคนที่ชอบความแบบ fresh fresh เปรี้ยวๆเน้นรสชาติไป cold press แต่ถ้าอยากได้แบบ light ๆ รู้สึกว่าทานแล้วแบบชิลๆอ่ะสมูทตี้ดี
ริมทะเลริมหาด
ใช่ใช่นอกจากนี้มันจะเป็นเบเกอรี่ใช่ไหมเพราะที่นี่คือมีคอนเซปต์คือเป็น
Coffee Bakery แล้วก็ Post
นอกจากที่นี่มีเครื่องดื่มมีขนมแล้วก็ยังมีศูนย์
ที่แบบเป็น
เป็นศูนย์ไปรษณีย์แล้วไปรษณีย์ไทยด้วยนะ คือดีตอบโจทย์
คือช่วงนี้มันเป็นช่วงของการส่งของแบบออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยคนสั่งของออนไลน์มาเขาก็ต้องมาที่ไปรษณีย์เนาะ
ใช่ ใช่เน้นเป็น E-Commerce
เออใช่พอเข้ามาไปรษณีย์แล้วปุ๊บแวะร้านกาแฟนิดนึง
นอกจากจะมาส่งไปรษณีย์สำหรับคนที่เป็นพนักงาน Co-working Space ตรงนี้ใช้ได้ สามารถมา enjoy meeting หรืออะไรก็ได้แล้วแต่
ใช่ นั่งชิลจิบกาแฟแล้วก็ทำงานไปด้วยอย่างเงี้ยมันคือวัยรุ่นสมัยเนี้ยทำงานมันก็ทำงานออนไลน์ได้หมดแล้วเนาะ
ใช่ เหมือนในช่วงนี้เป็นสถานการณ์ที่ถ้าเราจะทำงานเป็น work from home อย่างเดียวอะเราจะรู้สึกว่ามัน
เบื่อ
เบื่อแล้วมันไม่มี energy ในการทำงาน อันนี้จากหลายๆคนถูกไหม
ใช่
แต่ถ้าเรามาข้างนอกดีกว่าเราใส่ชุดนอนตื่นมาทำงานอะเราได้เปลี่ยนเสื้อผ้ามีการแต่งตัวมี energy
ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่จะมาใช้สถานที่เออ
บรรยากาศที่แตกต่างจากการอยู่บ้าน
ถูกต้อง
อืม
หลังจากที่กินไปหลายแก้วมากก็รู้สึกตื่นตา ตื่นใจ คือตอนนี้ใจเต้นตุบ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 ถ้าเอาไมค์ไปจ่อหัวใจคือรู้แล้วว่าเต้นอยู่
ฉันอยากจะรู้จริงๆในบรรดา5แก้วที่ทั้งคู่ได้กินไป
ว่า
ให้เลือกที่ชอบที่สุดมาหนึ่งอย่าง
เพิร์ดก่อนละกัน
สำหรับเพิร์ดนะคะเพิร์ดคิดว่าสิ่งที่ชอบที่สุดเป็น Orange Espresso Ice Bowl เพราะว่ามันรู้สึกว่า refresh แล้วเราสามารถที่จะทานได้สำหรับคนที่ไม่ทานเลย มัน enjoy กับการดื่มอะไรอย่างเงี้ยเราทานได้เรื่อยๆ ดื่มได้เรื่อย
มันทำให้คนที่ไม่กินกาแฟกินได้ง่ายขึ้น
ๆใช่มัน refresh เราอะเราทานเช้าก็ได้บ่ายก็ได้คือ every time
ของฉันเป็นน้ำมะพร้าวอ่ะ
นี่ขนาดฉัน coconut free นะฉันต้องยอมนางนะ
ไม่คือของฉันมันเลิศจริงก็คือคือเวลากินไปมันสดชื่นกว่า
อ่าฮะ
แล้วก็มันได้กลิ่นของมะพร้าวอะซึ่งมะพร้าวเนี่ยฝรั่งน่าจะชอบนะ มันเป็นมะพร้าวทั้งลูกเลยนะเว้ย
จริงๆ พี่เขาบอกว่าฝรั่งก็จะมาทานในช่วงเช้า คือเขาสามารถทานได้ตลอด แต่ว่าสำหรับคนไทยอาจจะมาในช่วงบ่ายเงี้ย แสงสวยๆ เจอบรรยากาศดีๆเงี้ยดีเลยเลิศมาก ที่สำคัญคือในย่านละแวกเนี้ยมันไม่มีเหมือนไปรษณีย์ คือเหมือนเป็น post office ที่คอยที่จะให้ทุกคนเข้ามาส่งไปรษณีย์ได้
Coffee Bakery and Post Service นะคะ ครบจบทุกอย่างในที่นี่มีทั้งแบบสามารถมาดื่มกาแฟก็ได้ มีเบเกอรี่ให้ทาน แล้วก็ถ้าใครต้องการจะส่งของหรือว่าพัสดุอะไรเนี่ยก็จะมาที่ตรงโพสต์ตรงนี้ได้เหมือนกัน
ใช่ แล้วก็เข้ามาเป็น working space ให้กับทุกคน
ใช่
เพราะว่าตรงนี้คือ FREIGHT SPACE ให้ทุกคนเข้ามา สามารถ meeting ก็ได้
มา outing ข้างนอกหรือว่ามาทั้งทำงานที่แบบว่ารับบรรยากาศด้วยจิบกาแฟไปด้วยอะไรอย่างนี้
outing ใช่
ว่างๆในช่วงยุคโควิดแบบนี้ก็สามารถแวะมาที่นี่ได้เหมือนกัน
ข้างในก็คือมีเป็น social distancing ให้อยู่แล้ว
แน่นอน
ทุกคนจะได้เว้น space ในการที่จะทำงานอย่างปลอดภัย
จริง
ตัวตั้งห่างกัน 1 กิโลเมตร
ก็คือประชุมทีไปนู่นเลยเนี่ย
กว้างไป กว้างไป
กว้างไป
กว้างไป
ก็คือตัวที่ 1 ตั้งตรงนี้ ตัวที่ 1 ตั้งไปเบกะตรงนั้น
ก็สามารถมากันได้เนาะมันไม่ได้ไกลมาก
ตรงนี้คือมันใกล้กับโรงแรมเมเปิลใช่จะตรงข้ามกับตรงแขวงทางหลวง
แขวงทางหลวงสมุทรปราการ
ใช่
ถูกต้องในเส้นบางนาเลยเนาะ
หรือว่า search ง่ายๆ ก็คือเหมือนจะเป็นไปรษณีย์บางนา
ก็จะเจอเลยอยู่ติดกันเลยแบบว่าทะลุกันได้
ใช่
ส่งไปรษณีย์เสร็จปุ๊บกินกาแฟเสร็จสรรพในที่เดียว
หรือว่าจะเป็น Grab and Go ก็ได้ สามารถที่จะเข้ามาซื้อแล้วก็ออกไปได้เพราะว่ามันเป็นเส้นที่จะออกไปเหมือนชลบุรีใช่ไหมนางไปเที่ยวได้เข้ามาส่งไปรษณีย์ส่งของอะไรต่างๆตอบสนอง E-Commerce ช่วงนี้มาก
ถูกต้อง
ทำได้หมด ก็ถ้างานตรงนี้ขอฝากไว้ละกันนอกจากตัวคาเฟ่ดีทุกอย่างดีเครื่องดื่มดี ช่องของเราก็ดีค่ะ
ดีเดี๋ยวไปเที่ยว
เออเราต้องรับรายการคู่ตลอดแล้วเนาะมึงเนาะ
สวย ก็นิดนึงอะค่ะก็ยังไงฝากทุกคนนะคะ กดไลค์กดแชร์เข้ามาชมกันเยอะๆที่สำคัญฝากร้านนี้
ก็ใครนะครับที่ยังไม่ทราบว่าร้านที่นี่ตรงนี้เนี่ยเป็นยังไงนะครับ ก็สามารถเข้าไปดูที่ IG ของร้านได้ว่า IG ชื่ออะไรนะ
FREIGHT Space Official ค่ะ ก็เข้าไปดูได้เลยกดเข้าไปใน IG มีภาพมากมาย บรรยากาศเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ตามเทศกาลด้วย
ก็สามารถเข้าไปดูได้เลย
คริสต์มาสก็มีต้นคริสต์มาส
วันมาฆบูชาก็จะมีเทียนประดับ
ได้เหรอ
ไม่สามารถ
ได้เหรอ
สำหรับวันนี้นะครับก็จบไปแล้วสำหรับเราซึ่งยังไม่รู้ชื่อรายการเลยอะ
ถือว่าเป็นทริปรีวิว
ต้องตั้งชื่อเองเหรอ
ก็ขอฝากไว้ด้วยเป็น vlog เล็กๆ น่ารักน่ารักที่จะมาชิลกันสำหรับคนที่อยากจะ chill out หรือว่ามานั่งทำงานข้างนอก
ถูกต้อง
ก็สามารถที่จะมา enjoy ร่วมกับเพื่อนๆที่นี่ได้ต้องใช้คำว่า enjoy เพราะว่าเรามาแล้วเรารู้สึกว่าเราสบายใจที่จะอยู่ตรงนี้นั่นเองนะคะ ก็ถ้าอยากรู้ว่า vlog ต่อไปมีอะไรติดตามชมค่ะ
แล้วพบกันใหม่ใน vlog หน้าครับ เดี๋ยวเรามาเจอกันอีกแน่นอน
บ๊ายบาย see ya.